พาไปดูรณชัยครับอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน เท่าไหร่อ่ะ
ต้องปรับครับ
ฮะ
เดี๋ยวต้องปรับนะครับ
132.4ผ่าน เอาละ โอ้ต่อย126ลดประมาณ
3 กิโลครับ
3 กิโลก็ประมาณนี้อยู่แล้ววะ
ครับ
สรุปคือเจอใครดี
เจอโฟกัสครับ
สรุป
ครับ
เจอโฟกัสจากเดิมที่เป็นชัยล่าเอาแล้วยังไงมาเป็นโฟกัสเนี่ย
ครับ ชายล่าน่าจะไม่พร้อมครับ
อ๋อเป็นไงเจอโฟกัสเห็นบอกต่อน้ำหนักให้เขาด้วย
ครับผม
กี่ปอนด์อะ
2 ปอนด์ครับ
126 128
ครับผม
เป็นไงเวทนี้
ก็ งานยากครับไม่ใช่งานง่ายครับเพราะว่าน้อง
เป็นไงเห็นเขาต่อยไหมน้องเขายังไงน้องชอบ
เขาก็เก่งเหมือนกันครับ ครับผม
มีอะไรเด็ด
เขาก็คล้ายๆกันครับแข้ง
ฝีมือเหมือนกัน
ครับผม
ซ้ายเหมือนกันด้วย
ครับผม
ชอบเจอกับคนทรงนี้ไหมทรงเหมือนกันเลยเนี่ย
ก็เจอได้หมดครับผมครับผม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เจอมาทุกรูปแบบแล้วเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็มาซ้อมสิงห์มาวินเหมือนเดิม
ครับ
ใครปั้มซ้อมให้บ้างครับ
ก็เยอะครับก็หลักๆก็เดโชแล้วก็ซีอุยแล้วก็กะเพราแก้ว
หลายคนช่วยกันลุมนะครับวันนี้วันอังคารซ้อมถึงวันไหนเนี่ยต่อยวันเสาร์
ซ้อมถึงวันพุธครับ
ซ้อมถึงวันพุธแล้วเริ่มทำหนักวันไหน
ครับ พฤหัสศุกร์ครับ
โอ้ทำ2 วันได้เลยเหรอ
ได้ครับ
3 โลได้เลย
ก็สบายสบายครับ
อ๋อแสดงว่าเวท126 ปอนด์เนี่ยก็ เวทเก่งของเราอยู่แล้ว
ครับผม
นะไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วร่างกาย
ก็ 90% ครับ
90% อีก 10% ก็อีกใกล้วันชก
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มีอะไรหนักใจไหม
ก็ไม่มีครับก็ไม่ประมาทครับก็
ไม่ประมาทดีกว่า
แพ้ชนะกันได้ครับ ก็ทำเต็มที่ครับ
อัดฉีดเยอะเหมือนเดิม
ก็น่าจะ50,000
เหมือนขั้นต่ำแต่ว่าเรามีเหมือนมีโปรแกรมรอแล้วอ่ะใช่ปะ
ครับผม ครับผม
คมเพชรปะ
ครับผม
วันไหนนะ
โอ้อีกนานแล้วครับเดือนพฤศจิกานะครับ
โอ้ที่ปาจีนปะ
ใช่ครับ
อ๋ออีกนานเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเอาเป็นว่าเอาไฟนี้ก่อน
ครับผม ครับผม
มีอะไรฝากบอกน้องโฟกัสไหม
ก็ฝากถึงน้องโฟกัสก็เต็มที่เหมือนเดิมครับ
ครับ
ก็เกมกีฬาครับ
บนเวทีเต็มที่
ครับผม
ยกเสร็จก็พี่น้องกันเหมือนเดิม
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย